แล้วดูคนกลับบ้านเดี๋ยวแม่เป็นกองหลงแน่เลย
เออ นี่เดี๋ยวช่วงสงกรานต์นี่ถนนจะโล่งเลยเนี่ย
เนี่ยพรุ่งนี้ก็เริ่มโล่งพรุ่งนี้อาจจะแบบคนออกต่างจังหวัดเยอะ
ใช่
No matter who we face, we cannot run.
มีคนเข้าคิวอะ
นี่อะไร สนามบินเหรอ
It's the heroine's turn. Let me do this.
หัวลำโพงค่ะ
อ๋อ
Get
ไปบขสมาละ มาแล้วครับพี่
เออ
ทีวีพูลไนเนื้อปรับอากาศมีเดียสบู่โฟนิกซีแอนอี
เกลียดที่เป็นไงทิปแบทเทิล
ครีมกันแดดไข่มุกเนเจอร์ริช
ทำบ้าๆบอๆ
ถ้าไม่เอาอันนี้มามันก็ไม่รู้จะใส่อะไรเข้ามาในรายการ
ฮะ
เอาชิบหายโดนด้านหลัง
I'm okay. I'll protect everyone. All right, I'll be your opponent. That was easy. Excellent. It's the heroine's. Huh? Let me handle this. See ya in hell!
ไอ้ที่พรุ่งนี้มันไม่ไปไอ้ไอ้เนี่ยมันไปกะ
ขายคนเดียว
ขายกับ
The
เลย
ลูกชายเขา อะ
heroine of justice has arrived.
อ๋อมีลูกไปด้วย
That was easy.
แม้ที่เราไม่อยู่ป๋าขายคนเดียวได้เลย
อืม
ของเรายังขายยากกว่าไอ้ทิปอีกอะขายแบบยุ่งยากกว่า
เออใช่
ไอ้ทิปยังง่าย
Pick out something good. All right, I'll be your opponent. Excellent. All to enemy defeat. My turn, isn't it?
ๆนานๆมันได้กลับบ้านทีมันก็อยากจะเที่ยวของมัน
อืม
ก็เลยไม่อยากให้มันส่งมา
ก็อยากมีเวลาส่วนตัวของมันแล้วกันใช่
อยากได้อิสระของมันนะเออ
It's my turn, isn't it?
อยากจะแบบไปโน่นไปนี่ทำนั่นทำนี่ไม่ต้องมาห่วงไงก็เหมือนเราอ่ะสมมติป๋าไปบ้านแม่แม่ก็อูกูก็อึดอัดใช่ไหมต้องมานั่ง
เออ นั่นดิ
นั่นมันไม่คุยกับใครอีกใช่ไหม
No matter who we're up against, we always go all out. Excellent! It's the heroine's turn. Justice always prevails. I've been waiting. I'm ready. I'll use my true power. Today's my lucky day. There's an item.
แถมยังใจดีแบบเนี้ยมาไม้ไหนก็ดูดีไปหมดละจ้า
ไม่เอา
Found something good! Everyone, my turn. Give me a power!
วันนี้สรุปแล้วจริงๆคือมันให้ไปทำอะไร
ไปประชุมกันเรื่องซัมเมอร์
อ๋อไอ้ใจจากัวเป็นคนนัดแน่เลย
อย่างเดียว น่าจะมันแหละ
ว่ามันเป็นคนเรียกนัดผู้หญิง
ก็คงโทรบอกไอเชีย แล้วก็ไอเชียก็คงโทรบอกพวกผู้หญิงนั่นแหละ
ไม่ทำงานมันเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็นัดตอนเย็นไงมันก็น่าเลิกงาน
อ๋อแล้วตกไอเชียอยู่พัทยา
ไม่มันก็อยู่ในกรุงเทพนี่แหละบ้านมันอยู่พัทยามั้งไม่แน่ใจ ร้านอาหารอยู่กรุงเทพอยู่สุขุมวิท
อ๋อมีร้านอาหารอยู่กรุงเทพ
เออ
ไม่ถามร้านไหนมันไปกิน
เออก็ที่มันเคยแจกไอ้นามบัตรมาตั้งแต่เทอมหนึ่งตั้งแต่อยู่เลย
อ๋อ
บอกว่าเพื่อนไปกินนี่ได้ส่วนลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่า
เออถามมาดูมันได้ลดไหม เลือกคนกัน
สนับสนุนโดยก๊อกน้ำสแตนเลสอาร์
เชียร์แก่ยังฮะ
เอส
สามสิบกว่าแล้วตอนแรกเรารู้ว่ามันสี่สิบนะจริงๆมันสามสิบกว่าเอง
สนับสนุนโดยสบู่อนามัยสบู่ สำหรับอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของอิทธิ
ดูมันแก่เหรอ
ก็
ธนากูลก็คือชุดให้มันแล้วไปค่ะและทีบูบุฟเฟ่ชวนคุณอวยพร
วัยกลางคนนะ
birthday ดาราเพียงกดดอกจันสามห้าเจ็ดสี่แล้วโทรออก
จากกัวแก่สุดแล้ว <laughs> หัวหน้าห้อง
แต่จากัวมันดูไม่แก่นะ
ลุ้นรับของแบรนด์ดังทุกสัปดาห์ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณดรสามห้าเจ็ดสี่สบู่บุฟเฟ่สบู่เกษตร
เออตอนแรกที่เจอสัปดาห์แรกเลยอะเราก็นึกว่า คนนี้น่าจะเท่าๆหรอกมั้งตอนแรกไม่รู้หลงตาถั่ว
หลงว่ามันยี่สิบกว่าใช่ไหมแล้วตาแก่สุดเหรอ
นี่ไงเออ
นะคะคำว่าให้อภัยคือหนทางสู่ความสุขค่ะค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ
ฮะ
ป๋าบอกเลยจากัวไม่แก่
สวัสดีค่ะ
ใคร
ป๋าบอกจากัวไม่แก่
จริงอะ
ป๋าบอกดูมันรุ่นเร่งเลยสี่สิบกว่า
เออ
No matter who we face, we
ตัว เล็กไง
เออน่านั่นก็น่าจะส่วน
cannot run.
แค่นี้มันแก่กว่าพวกอาจารย์
I'll defend Game Industries peace.
<laughs>
I'll use my true power.
แล้วแล้ววันนี้จากัวขอขอกลับเลยเหรอ
อืม
มันกลับกี่โมง
นั่งแป๊บเดียวเราก็ชิ่งเลย
เราบอกว่าอะไร
นั่ง มีธุระ
มาแป๊บเดียว แล้วตกมาอยู่ในพานอนนึกเขาคุยกับพวกนี้อยู่
กำลังนั่งคุยอยู่เดี๋ยวแทรกไว้กลางวงเลย <laughs> แม่งใครไปรู้ทีทีเงี้ยดันมากันเร็ว
แล้วเขาคุยอะไรกันไปอีกอ่ะ ไม่เขาคุยอะไรพอทีเรียนมาสาย
เออ
Eureka!
ก็ ก็คุยกันอยู่ไอ้เรื่อง ไอทีสิทธิ์อะไรวิทยานิพนธ์ของมันนะนะกับไอ้สารานิพนธ์สรุปก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีมัน
เอาแล้ววันนี้ทำไมสงรอรถช้าเหรอ
ก็ไม่ช้าหรอกออกไปช้าด้วยเหรอมั้งออกไป วันนี้ออกสี่โมงห้าสิบ
โอ้จะห้าโมง
เออ
Everyone, let me handle
นี่อุตส่าห์เก่งนะบอกว่าเอ้ยมันต้องมีคนสายมาดูแน่ๆที่ไหนได้
ว่าจากพวกนี้มาสายใช่ไหม ที่ไหนได้กลายเป็นคนโหล
กลายเป็นตัวโลเลย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ
ตายละ
สิบแปด ปีขึ้นไป
สิบแปดเลยเหรอ
มีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม
เด็กๆดูได้เหรอวะ
ความรุนแรง
เออ
เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ๋อต่ำกว่าสิบแปดไม่ได้
เออ ทำไมรายการนี้ห้ามเด็กดูแล้วเก็บไปฝันเหรอ
กลัวผี
คนอวดผี
แล้วของผ้าวิจัยอะไร
เกี่ยวพวกพระสงฆ์เหรอวะ
พบกับเรื่องราวของวิญญาณหญิงสาว สิงสถิตที่โค้งครอกยายชา จังหวัดระยอง
เป็น ผู้หญิงอะใส่ชุดโบราณ แล้วก็ยืนอยู่
ริวลงพื้นที่โค้งครอกยายชา ตามคำเชื้อเชิญของวิญญาณหญิงสาวชุดโบราณ
นี่ที่เขาบอกโค้งอะไรเนี่ย
นั่นที่ไหน
เนี่ยเดี๋ยวนะ แล้วผู้หญิงที่ใส่ชุดไทยยังหาคำตอบได้แล้วครับ เจอแล้วครับ นี่ไง เมื่อกี้นั่งอยู่แล้วเขาเรียกให้มาที่นี่
อะไรวะ
นั่นอะไรรูปปั้นเหรอ
รูปปั้น
ท้าชีวิตกับการท้าทายวิญญาณในบ้านผีสิง
หมุนรอบทิศ
ใจเย็นๆครับใจ ใจเย็นเลยไม่บอกให้มาไง
แล้วทำไมพวกนี้หัวเราะ
มันเตะใหญ่เลยเมื่อกี้ดูดิ
ตะกี้ตะกี้หมุนซะ
ดูมันเตะเลยแหละ
เอาแล้วทำไมมันแยกกันเหรอนั่น
นั่นน่ะดูเลยให้มันลงหีบอ่ะ
นี่รู้สึกเฮ้ยหลายรอบ นี่ใครอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้นั่นเหรอ
ใคร
ไม่รู้ว่าไอ้ไอ้
ไอ้ตั๊กเหรอ
ไอ้ตั๊กเปล่า
เออน่าจะใช่
ไม่ว่าไอ้ตั๊กกับโวยวายอ่ะ
ก็เนี่ยไอไอ พิธีกรไม่ใช่นะไอคนสั่งอ่ะใครไม่รู้นะ
ได้เจอเพื่อนอะเขาก็จะเล่นน้ำไม่ได้ คุณจะรู้สึกหลักๆที่คอแล้วล่ะ เขาขี่คอคุณมา
โหขี่คอเลยเหรอนี่
ขี่คอดิ มันน่ากลัวจะตาย น่าจะเป็นไอ้ตั๊ก
เออไอ้ตั๊กแหละ
แล้วก็มาถึงช่วงนี้ครับเป็นช่วงของรีไซเคิลนะครับกับศูนย์รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกู๊ปปี้ไอเป็นอีกช่วงหนึ่งที่คนทางบ้านชอบมากเลยนะครับแล้วก็ที่เอาใจช่วยพวกเรานะ ใช่ ที่แบบว่าเดี๋ยวตื่นเต้นเห็นแล้วอุ้ยตกใจอะไรเงี้ยบอกเลยว่าผมเจอคนข้างนอกนี่เอาใจช่วยผมเยอะมากเลยนะ เอาใจช่วยผมแล้วก็ไม่ชอบตั๊กเลยตั๊กคลิปออกมาก็ไม่รู้เลอะเทอะ
แต่ว่าคราวนี้นี่ผมมั่นใจเลยว่าคลิปของหนูโดนจริงๆครับผมคลิปอันนี้นะครับผมเป็นคลิปที่เกี่ยวกับผีทะเลจริงๆเราจะเห็นเลยว่า ผีทะเลเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงเห็นกันแบบจะๆเลยครับผม และผมจะขอเปิดคลิปเป็นคนแรกด้วย และผมขอบอกว่าคลิปของผม ต้องเป็นที่หนึ่ง มั่นใจ
คลิปของคุณตั๊กมันจะดีสมราคาคุยจริงหรือเปล่านะครับ
อ่ะเฉือนผมแล้วเฉือนนิดเดียว
เอาถุงถ้าแม่ก้มลงไปตรงนั้นได้ไหม
นะเป็นเรื่องที่เกิด
ฮะ
คือถ้าก้มอยู่ข้างล่างมันจะโดนกล้องไหม
ขึ้นที่ห้องคนไข้ของ
ไม่โดน
นะเรื่องของคุณหมอคนหนึ่งที่เป็นหมอจิตวิทยา
ห้ามยืนขึ้นมาใช่ไหมคือก้มๆอย่างนี้ได้
แต่
นะครับเขา
แต่จริงๆนี่
ใช่ไหม
เก็บภาพได้
เดี๋ยวเดี๋ยวหลงจะพอแล้วเดี๋ยวจะปิดแล้ว
บางอย่างที่เกิดขึ้นในห้องคนไข้ของเขา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ห้อง
That's something good.
ไม่ไม่ไม่จะได้
แต่ผม มันขยายความมากกว่านี้แต่อยากให้เห็นด้วย
จะได้ถ่าย
วันเดียวถ่ายไม่หมดเว้ยต้องแบ่ง
ตัว รู้เรื่องว่า น่ากลัว
ของผมนี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอุบัติเหตุครับเป็นอุบัติเหตุเกี่ยวกับช่าง
เพราะรวมเวลามันอัพโหลดวิดีโอ
นั่งช่างเสา
Oh,
อีกโอ้โห
ไฟฟ้า
what is it?
ต้องต้องเกือบทั้งวันเลยกว่าจะเสร็จ
ก็เขาน่าจะตกมาจากเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าหนึ่งแล้วก็เรื่องราวทั้งหมดมันก็เกิดแค่ที่ห้องที่ห้อง ผมขอเปิดเป็นคนแรกฟังก่อนนะครับผม พ่อกับลูก ไปเที่ยวที่เกาะแห่งหนึ่ง
There's an item?
แต่มีคนสืบทราบข่าวมาว่า มีคนเสียชีวิตที่เกาะแห่งนี้